ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย ผู้ทรงทราบทุกสิ่งสำหรับชีวิตมนุษย์ สำหรับพระองค์แล้วไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อชนชาติของพระองค์ตกอยู่ในภาวะคับขัน หรือเผชิญปัญหาใหญ่ พระองค์ได้ทรงช่วยและนำพวกเขาออกจากปัญหานั้น ข้าพระองค์จึงมั่นใจว่า พระองค์จะไม่ทอดทิ้งข้าพระองค์ให้จมอยู่กับปัญหา แต่จะทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ขอยึดพระสัญญาในสดุดีบทที่ 18 ข้อ 29 ที่บอกว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้โดยพระองค์ และโดยพระเจ้าของข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ ข้าพระองค์จะรอคอยการช่วยกู้ของพระองค์ด้วยใจสรรเสริญ ด้วยใจที่ขอบพระคุณ และด้วยใจที่สำนึกในพระคุณของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1